ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ
จริงๆโครงการนี้ครับเป็นโครงการวิจัยนะครับซึ่งได้รับทุนสนับสนุนมาจากทางบพขนะครับหน่วยบริหารจัดการทุนเรื่องของความสามารถในการแข่งขัน นะครับซึ่งบพขเนี่ยก็ โยนโจทย์วิจัยนะครับมาทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ว่าจากทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เนี่ย
ค่ะ
มีงานทางด้าน craft งานทางด้าน
อืม
festival หรืองานทางด้าน music อะไรบ้างไหมที่เป็นเชิงทางด้านมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์นะครับซึ่ง ส่งต่อมาจากส่งซึ่งเรื่องราวต่างๆเนี่ยก็คือส่งผ่านมาทางรองสุนทรนะครับรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและนวัตกรรมครับอาจารย์หมอสุนทรเนี่ยครับ
ค่ะ
จากนั้นเนี่ยอาจารย์หมอสุนทรก็
ค่ะ
เรียกนะครับทางด้านคณะทุกคณะนะครับทางด้านมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์เนี่ยมานั่งพูดคุยกันว่าเอ๊ะเรามีเรามอเนี่ยเรามีของอะไรบ้างที่มีเรื่องของ craft เรื่องของ music หรือแม้กระทั่งฟิล์มหรือ festival ต่างๆนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาดูว่า ในพื้นที่ปัตตานีเนี่ยมีคณะศิลปกรรมศาสตร์ซึ่งเคยมีองค์ความรู้ นะครับองค์ความรู้ทางด้านผ้าบาติกเนี่ยซึ่ง
ค่ะ
คณะศิลปกรรมศาสตร์เนี่ย ได้เคยได้ทำงานวิจัยทางทุนบพทมาก่อน กับทางด้านรองอนุนิวันนะครับซึ่งได้มีการพัฒนาองค์ความรู้มีการพัฒนาอัตลักษณ์ของการทำผ้าบาติกเรื่องของลายเรื่องของรูปแบบต่างๆนะครับแล้วก็เราเห็นว่าเฮ้ยอันเนี้ยมัน มี knowledge แล้วแหละในมอนะครับในสงขลานครินทร์เราพร้อมที่จะเอา
อืม
knowledge เหล่านี้ถ่ายทอดให้กับชาวบ้านได้นะครับจากที่ทุนบพทของท่านรองอนุรีวันเนี่ยเป็นการสร้างองค์ความรู้นะครับทางคณะศิลปกรรมตั้งองค์ความรู้คราวนี้เราก็จะพยายามเอาทุนเหล่านี้
อืม
วัฒนธรรมเหล่านี้นะครับก็คือไปช่วยให้ชาวบ้านเนี่ยให้สามารถพัฒนา ต่อยอดในสิ่งที่ชาวบ้านกำลังทำอยู่ให้ดีขึ้นได้นะครับนี่คือที่มาที่ไป เริ่มแรกเดิมทีก่อนครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งก็จะเห็นถึงความร่วมมือนะคะของคณะ ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะเมื่อสักครู่นี้ก็จะมีคณะศิลปกรรมศาสตร์ร่วมด้วยนะคะซึ่งทางอาจารย์ก็อยู่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์อยู่แล้วด้วยค่ะทีนี้
ครับ ครับ
ความร่วมมืออันนี้ค่ะไปขับเคลื่อนเรื่องของ ซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งเรามองเห็นโอกาสอย่างไรบ้างกับพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็ภายใต้องค์ความรู้งานวิจัยของทางคณะที่เรามีอยู่จะไปเสริมพลังตรงนั้นอย่างไรได้บ้างอาจารย์อาจจะช่วยเชื่อมให้นิดนึงก่อนตรงนี้นะคะ
ได้ครับได้ครับจริงๆใน3จังหวัดเนี่ยเราเห็นแล้วเราเห็นผู้ประกอบการหลายๆรายที่ทำผ้าบาติกนะครับเราจะพบว่าเขามีเอกลักษณ์เป็นของเขาเองเช่น
อืม
ผู้ประกอบการบางรายเนี่ยนำ รูปหรือ ลวดลายต่างๆมาจากเครื่องปั้นดินเผา มาจากกระเบื้องซึ่งค้นพบหรือเจอตามแนวชายหาดหรืออะไรก็แล้วแต่ครับแล้วก็มาออกแบบเรารู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันมี
อืม ค่ะ
storytelling มันมีอัตลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับก็เลยเป็นที่มาของงานวิจัยชิ้นนี้ว่าเราพยายามที่จะดึงอัตลักษณ์ของ งานหัตถศิลป์ในภาคใต้เนี่ยนะครับขึ้นมาเพื่อต่อยอดนะครับแล้วก็สามารถขายได้ในอนาคตคราวนี้เนี่ยพอเรารู้แล้วว่าเราจะเอาองค์ความรู้ที่คณะศิลปกรรมศาสตร์มีเนี่ยไปช่วยเหลือชาวบ้านนะครับก็มีการบูรณาการร่วมกันกับทางสามคณะในวิทยาเขตปัตตานีก็คือคณะศิลปกรรมศาสตร์คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์แล้วก็คณะวิทยาการสื่อสารนะครับเราทำงานร่วมกันนะครับตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำต้นน้ำเนี่ยทางคณะศิลปกรรมศาสตร์ก็จะช่วยเหลือผู้ประกอบการโดยการลงมือไปปฏิบัตินะครับไม่ว่าใน
อืม ค่ะ ค่ะ
ช่วยเหลือ ทำเวิร์กช็อปนะครับในเรื่องของการออกแบบลวดลายการดึงอัตลักษณ์ของ ท้องถิ่นออกมานะครับเรื่องของการใช้ผ้าเรื่องของการใช้สีต่างๆนะครับจากนั้นเนี่ยพอผู้ประกอบการได้เรียนรู้เรื่องการใช้เทคนิคบาติกแล้วเนี่ย
อืม
จากเราก็ส่งต่อมาที่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ซึ่งคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ก็จะ อบรมหรือให้ทำเวิร์กช็อปในเรื่องของการวางแผนทางธุรกิจ นะครับการทำ
ค่ะ
business model canvas การวิเคราะห์งบการเงินนะครับอันนี้ให้กับทางผู้ประกอบการนะครับหลังจากที่ผู้ประกอบการผ่านจากคณะมนุษยศาสตร์ซึ่งเป็นกิจกรรมตรงกลางน้ำแล้วเนี่ยก็จะไปปลายน้ำที่คณะ วิทยาการสื่อสารนะครับซึ่งวิทยาการสื่อสารเนี่ยผู้ประกอบการก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ
ค่ะ
Marketing การสื่อสารการตลาดนะครับเรื่องการทำ Market Plan เรื่องของการทำ Storytelling นะครับแล้วก็เรื่องของการทำ Pitching Matching กับผู้ประกอบการซึ่งในอนาคตนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยในงานวิจัยชิ้นนี้
อืม
เราได้ partner ที่สำคัญก็คือเป็นเซ็นทรัลกรุ๊ป ผ่านศิษย์เก่าก็คือดร.ชาติชายซึ่งผมเชื่อว่าในวิทยาเขตปัตตานีหรือวิทยาเขตหาดใหญ่หลายๆท่านเนี่ยก็จะทราบกันดีอยู่แล้วว่าดร.ชาติชายก็จะมาช่วยเหลือ
ค่ะ
กิจกรรมของมหาลัยสงขลานครินทร์เยอะแยะมากมายเลยครับก็ได้ connection จากอาจารย์ดร.ชาติชายเนี่ยครับมาเป็น ทางเซ็นทรัลนะครับก็มารับช่วงต่อก็คือเป็นแหล่งที่กระจายสินค้าหรือเป็นโชว์รูมหรือเป็น ร้านค้าที่จะให้ผู้ประกอบการที่ผ่านการคัดเลือกเหล่านี้ครับเข้าไปขายในร้าน ในช็อปของเซ็นทรัลที่ชื่อร้าน Good Goods หรือตลาดจริงใจมาร์เก็ตที่เชียงใหม่ครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่ากระบวนการทั้งหมดเนี่ยเราจะทำเป็นระบบเลยตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำก็ปลายน้ำแล้วก็ส่งต่อ
อืม ค่ะ
ผู้ประกอบการเนี่ยให้กับ distribution ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการตลาดมีช่องทางการตลาดระดับโลกก็ว่าได้นะครับทางเซ็นทรัลครับก็
อืม
คร่าวๆสั้นๆก็น่าจะประมาณนี้ก่อนครับ
ค่ะอาจารย์
ค่ะ
ครับ
โหฟังแบบนี้แล้วนะคะต้องมีผู้ประกอบการแล้วก็นักออกแบบนะคะต้องสนใจในการเข้าร่วมโครงการแล้วค่ะอยากให้ท่านอาจารย์ได้แนะนำค่ะวิธีการที่จะเข้าร่วมโครงการนะคะว่าจะต้องทำยังไงเตรียมตัวยังไงสมัครได้ตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนค่ะ
ครับ ครับ ครับรบกวนทาง ทีมงานช่วยขึ้น ad โฆษณา ad แรกเมื่อกี้ครับเป็นผ้าบาติกที่เป็น
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ครับอันนี้ครับ
ค่ะภาพนี้ค่ะ
จริงๆตอนนี้ครับเราเปิดรับสมัครแล้วนะครับ ผ่านจริงๆมันจะมี QR code อยู่นะครับ หรือสมัครผ่านช่องทางที่เราแจ้งไว้ก็คืออาจารย์สุประชัยก็ได้หรือคุณ ทางคณะศิลปกรรมก็ได้ครับผมจำชื่อคุณน้ำพึ่งไม่ได้นะครับ <laughs> นิดหนึ่งขออภัย
ค่ะ
ค่ะ
นิดนึงครับ จริงๆในโครงการนี้ครับเราเปิดรับ สองส่วนนะครับผู้ประกอบการสองส่วนส่วนแรกก็คือผู้ประกอบการที่ทำผ้าบาติกอยู่แล้ว นะครับก็มาพัฒนาเป็นเครื่องแต่งกายเป็นผ้าเครื่องแต่งกายจากผ้าบาติกกับส่วนที่สองคือเรารับสมัครนักออกแบบ ในที่นี้คือ
อืม
ถ้า ผู้ประกอบการในพื้นที่เนี่ยเคยทำเซรามิกอยู่เคยทำแก้วอยู่เคยทำสินค้าที่เกิดจากไม้สินค้าที่เกิดจากกระเบื้องหรือยางหรือแม้กระทั่งกระดาษนะครับหรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็น
ค่ะ
architect เป็น architecture ทั้งหลายแหล่นะครับเราสามารถเราจะพยายามเอาเทคนิคบาติกอะครับไปผสมผสานเพื่อให้ได้เป็น product ใหม่ๆนะครับเปิดกลุ่มตลาดลูกค้าใหม่ๆให้กับผู้ประกอบการด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการที่สามารถมาสมัครกับเราเนี่ยไม่จำเป็นว่าต้องเป็นผู้ประกอบการที่ทำผ้าบาติกเป็นอย่างเดียว
อืม
ค่ะ
อาจจะเป็นผู้ประกอบการที่ทำเซรามิกอยู่และอยากได้
ค่ะ
เทคนิคบาติกเนี่ยใช้กับ
อื
product ของเขาหรือผู้ประกอบการที่มองว่าเฮ้ยกระดาษเนี่ยมันสามารถทำเป็นเอาเทคนิคบาติกไปลงและทำเป็นวอลเปเปอร์สวยๆแล้วขายฝรั่งได้หรือขายนักท่องเที่ยวต่างชาติได้หรืออาจจะเป็นเครื่องประดับก็ได้ครับและใช้เทคนิคบาติกเนี่ยไปผสมผสานเป็นต่างหูเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้เปิดรับได้หมดเลยครับซึ่งตอนนี้เราเปิดรับผู้ประกอบการเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้ระหว่าง
ม อืม ค่ะ
ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่15ซึ่งอาจจะขยายเวลาได้อีกนะครับแล้วก็หลังจากนี้ก็
ค่ะ
ต้องมีการสัมภาษณ์นะครับส่ง portfolio นะครับของผู้ประกอบการเนี่ยมายังทางคณะศิลปกรรมศาสตร์จากนั้นก็จะมีกรรมการเนี่ยเป็นคนคัดเลือก
อืม
นะครับเป็นคนคัดเลือก
ค่ะ
พอคัดเลือกเสร็จแล้วก็จะมีการปฐมนิเทศนะครับปฐมนิเทศน่าจะประมาณสักสิ้นเดือนหรืออาจจะเป็นต้นเดือนสิงหานะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ตามความตั้งใจของคณะวิจัยจาก3คณะเนี่ยเราตั้งใจว่าอยากจะ นำผู้ประกอบการที่ผ่านการคัดเลือกเนี่ยครับไปกรุงเทพไปดูว่า ให้ไปถมนิเทศในที่เซ็นทรัลเลยจะได้ไปรู้ว่าเฮ้ยถ้าเขาทำได้มีดีมีคุณภาพนะครับ ของมีมาตรฐานคุณสามารถจะได้ขายในช็อปซึ่งเป็น ช็อปที่อยู่ในเซ็นทรัลอย่างเช่นเซ็นทรัลเวิลด์หรือเซ็นทรัลลาดพร้าวหรืออะไรประมาณนี้ครับซึ่งมันอยู่ภายใต้แบรนด์ที่ชื่อว่า
อืม ค่ะ
Good Goose ซึ่งเป็นแบรนด์ลูกของเซ็นทรัลนะครับครับตอนนี้ก็เปิดรับ
ค่ะ
ค่ะ
สมัครแล้วครับครับ
อ่าซึ่งถ้าดูตามแบนเนอร์เนี่ยก็จะถึงวันที่ 15
ครับ
กรกฎาคม แต่ว่าอาจจะขยายได้อีกนะขยายเวลาได้อีกที่อาจารย์
ขยายอีกได้ครับขยายได้อีกได้ครับ
ได้แนะนำไปนะคะ ก็กลุ่มเป้าหมายใครที่ทำผ้าบาติกอยู่แล้ว หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานด้านหัตถศิลป์นะคะ ก็เป็น
ครับ
กลุ่มเป้าหมายที่เราเปิดรับอยู่ มีค่าสมัคร มีค่าใช้จ่ายอะไรไหมคะอาจารย์คนที่สนใจ
ไม่มีค่าสมัครใดๆเลยครับ
โอ
ไม่มีค่าสมัครไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยมาเอาความรู้จากเรา
้ ค่ะ
นะครับแล้วก็จะได้รับเงินจากเราบางส่วนด้วยเพื่อไปทำเป็นต้นแบบผลิตภัณฑ์นะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็นำไปพิชชิ่งนำไป นำเสนอต่อแหล่งทุนหรือผู้ประกอบการรายอื่นๆที่เขาเห็นช่องทางว่าเฮ้ยมันน่าสนใจอาจจะเกิดความร่วมมือกันเช่นคุณทำผ้าบาติกแล้วลวดลายโอเคนะครับถ้าสมมุติยกตัวอย่างเช่นทางยูนิโคอาจจะมาบอกว่าเอ้ยน่าสนใจจังเลยอยากได้เป็นคอลเลกชันผ้าบาติก
อืม ค่ะ
ลวดลายผ้าบาติกขึ้นมาอะไรประมาณนี้หรือทางมูจิอยากได้คอลเลกชันนี้
ค่ะ
ไปเป็น product ของเขาในช็อปของมูจิอะไรประมาณนี้ครับซึ่งจริงๆเนี่ยทางเราเนี่ยไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยแล้วก็เรามีแต่ให้องค์ความรู้แล้วก็
อืม อืม
ให้ความรู้อื่นๆทางด้าน business ให้ความรู้ทางด้านการสื่อสารการตลาด ให้กับทางผู้ประกอบการอย่างเดียวเลยครับผู้ประกอบการมีแต่ได้กับได้เลยครับถ้ามาร่วม
ค่ะ
โครงการวิจัยชุดนี้กับเรานะครับครับ
ค่ะ
ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของผ้าบาติกเลยนะให้ดังไกลระดับประเทศแล้วก็แถมๆนะคะอาจารย์จะไปดังไกลระดับโลกด้วยนะคะอย่างที่อาจารย์แจ้งเลยค่ะว่านอกจากผ้าบาติกแล้วเราก็สามารถนำเทคนิคบาติกเนี่ยในการทำประกอบนะคะกับผลิตภัณฑ์ต่างๆนานาได้ไม่ว่าจะเป็นเซรามิกหรือว่าอุปกรณ์อื่นๆนะคะอาจารย์มี ผลงานที่ผ่านมาเนี่ยมีผลงานอะไรที่อยากจะแชร์ไหมคะที่อาจารย์อยากจะให้คุณผู้ฟังได้ทราบกันว่าบาติกเนี่ยมีคุณค่ายังไงบ้างค่ะ
จริงๆถามว่าคุณค่าของบาติกคืออะไร ผมมองว่าคุณค่าของบาติกก็คือการสะท้อนอัตลักษณ์ ของ
อืม
ค่ะ
ชุมชน นะครับ ไม่ให้สูญหายไป นะครับชุมชนมีผมว่ามีของดีอยู่แล้วแหละ
อืม
นะครับถ้าเราไปลื้อขึ้นมานะครับไปสืบสานมัน นะครับให้มันมีตัวตนมีอัตลักษณ์มากขึ้นผมว่า ผู้ประกอบการเองหรือแม้กระทั่งชุมชนหรือแม้กระทั่งชาวบ้านที่มาช่วยกันมาตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนหรือใครก็แล้วแต่นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือพอเขามีรายได้เนี่ยความเป็นอยู่ของคนในพื้นที่เนี่ยก็จะดีขึ้น นะครับเขามีรายได้ความเป็นอยู่ของคนในพื้นที่ดีขึ้นผมมองว่าจุดนี้เป็นจุดที่ ได้มอ.เราได้ช่วยเหลือ นะครับคนในพื้นที่
ค่ะ
ช่วยเหลือห่วงโซ่ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชาวบ้านที่จะมาช่วยเรื่องของการตัดเย็บเสื้อผ้าช่วยเหลือชาวบ้านในเรื่องของการทำผ้าตากผ้าหรือการเพ้นลายอะไรก็แล้วแต่นะครับผมว่านี่มันคือ
อืม
ส่วนหนึ่งเลยที่มหาลัยสงขลานครินทร์อยากจะสะท้อนสิ่งเหล่านี้หรือคืน สิ่งที่เราได้จากชุมชนเนี่ยกลับคืนสู่ชุมชนบ้าง
ค่ะ
นะครับครับ
ดังนั้นผู้ที่สนใจซึ่งเมื่อสักครู่อาจารย์ก็ได้แนะนำไปแล้วนะคะว่ากลุ่มใดบ้างที่อยากจะสมัครเข้ามาแล้วก็สมัครฟรีด้วยนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ว่าอาจจะขอเป็นผู้ประกอบการที่อยู่ในพื้นที่ภาคใต้ใช่ไหมคะอาจารย์กลุ่มเป้าหมาย
ครับ ครับพื้นที่ภาคใต้เลยครับ ครับ
ค่ะ
14จังหวัดภาคใต้ได้หมดเลย
ได้หมดค่ะ
ครับได้หมดเลยครับ
ค่ะนะคะก็ยังคงมีเวลาค่ะสามารถสมัครได้จนถึงวันที่
ค่ะดังนั้น
15 นะคะ 15 กรกฎาคม
ครับ
2568 ค่ะคุณพัชรามีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ครับ
ค่ะอาจจะให้อาจารย์ฝากช่องทางเพิ่มเติมอาจจะไม่ได้ขึ้นเป็น QR code เมื่อสักครู่นี้แต่ว่า
ครับ
ค่ะ
เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมในการสมัครได้อย่างไรบ้างคะอาจารย์คะ
ครับ ตอนนี้สามารถดู ad โฆษณานะครับเมื่อกี้ครับ ad banner นะครับได้ทั้งช่องทางจากผ่านทั้ง
ค่ะ
แฟน เพจ Facebook ของทั้ง3คณะคือคณะศิลปกรรมศาสตร์นะครับซึ่งคณะศิลปกรรมศาสตร์เนี่ยจะมี QR code แปะอยู่ ของคณะศิลปกรรมศาสตร์นะครับแล้วก็ที่คณะวิทยาการสื่อสารคณะมนุษยศาสตร์รวมถึงสถานีวิทยุมอ.ปัตตานีก็ขึ้นแบนเนอร์อันนี้แล้วนะครับแล้วก็ทางเพจของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีก็ขึ้นแบนเนอร์ตัวนี้แล้วเช่นเดียวกันครับแล้วก็สามารถสอบถามรายละเอียดต่างๆนะครับผู้ประกอบการที่สนใจสามารถสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ด้านล่างเลยนะครับที่กรอบสี
ค่ะ
น้ำตาลนะครับมีเบอร์โทรทิ้งไว้นะครับ2ผู้ประสานงาน2ท่านนะครับที่จะให้ข้อมูลว่าเอ๊ะจะต้องส่งอะไรบ้างนะครับจะต้องกรอกใบสมัครอย่างไรนะครับซึ่งใบสมัครไม่มีอะไรมากมายเลยครับแต่ที่สำคัญเนี่ย
ค่ะ อืม อืม
เราอยากได้ portfolio นะครับของผู้ประกอบการว่าผู้ประกอบการเนี่ยได้มีประสบการณ์หรือทำอะไรมาบ้างแล้วยังนะครับจาก
อืม อืม
ว่าเอ๊ะมาอยู่กับเราแล้วเรา มี potential มากพอไหมนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเข้าสู่กระบวนการคัดเลือกนะครับซึ่งอาจจะเป็นสิ้นเดือนนี้หรืออาจจะเป็นต้นเดือนหน้านะครับก็เรียนเชิญผู้ประกอบการทุกท่านเลยครับที่สนใจนะครับอยากจะให้
ค่ะ ค่ะ
มาสมัครนะครับสิ่งที่คุณจะได้รับแน่ๆเลยก็คือ เราจะมีช่องทางในการจัดจำหน่ายผ่าน partner ของงานวิจัยชีเฮียคือทางกลุ่มเซ็นทรัลกรุ๊ป นะครับซึ่งผมมองว่าการที่จะไปถึงกลุ่มเซ็นทรัลกรุ๊ปถ้าไป
อืม
A อาจจะลำบากนิดนึงแต่
อืม
ค่ะ
คราวนี้มหาลัยเนี่ยเป็นตัวเชื่อมให้แล้วนะครับมหาลัยเนี่ยสงขลานครินทร์ของพวกเราเนี่ยเป็นตัวเชื่อมให้แล้วอยากให้ผู้ประกอบการเนี่ยมองว่าเฮ้ยเรายังฝันไปได้อีกไกลนะครับ
ค่ะ อืม
อย่างที่ผู้พิธีกรบอกแล้วว่า เซ็นทรัลเองก็มีเครือข่ายระดับโลก นะครับเราจะไป
ค่ะ
ในระดับโลกได้ในไม่ช้านะครับถ้าเรามีฝันนะครับมีฝันครับ
ค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
และหลังจากนั้นนะคะเราก็คงจะได้เห็นผลงานอันโดดเด่นนะคะแล้วก็อัตลักษณ์ที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนนะคะแล้วก็ได้นำเทรนด์ต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยมาประกอบกันนะปรับมาอัปเดตกันกับคุณค่าของคนในพื้นที่นะคะก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ประกอบการแล้วก็นักออกแบบทุกท่านนะคะก็เดี๋ยวรอติดตามผลงานต่างๆที่จะ โผล่ขึ้นมานะคะให้เราได้ติดตามกันแล้ววันนี้ค่ะทางรายการต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์ด้วยนะคะที่ให้เกียรติมาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับโครงการดีๆในวันนี้ค่ะท่านรองศาสตราจารย์ดร.ชาคร ประพรหมรองคณบดีฝ่ายวิจัยและยุทธศาสตร์ความเป็นเลิศคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีและเป็นหัวหน้าโครงการด้วยนะคะขอบพระคุณท่านอาจารย์มากเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ